ใบกระเพราเป็นสมุนไพรไทยที่คนเรารู้จักกันเป็นอย่างดี ปลูกง่ายหาซื้อได้ง่าย นำมาประกอบการทำอาหารต่างๆมากมาย เช่น ผัดกระเพราที่ใครๆหลายคนชอบทาน ถือได้ว่าเป็นเมนูยอดฮิต ยอดนิยมกันเลยทีเดียว ใบกระเพรานั้นบางคนจะไม่ชอบรับประทาน จะเขี่ยออกจากจาน แต่ในใบกระเพรานั้นมีประโยชน์มากมาย เช่น ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นป้องกันหวัด แก้คลื่นไส้อาเจียน ลดไข้และขับเหงื่อ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลม เพิ่มน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดเป็นต้น ข้อควรระวัง เนื่องจากใบกระเพรานั้นมีฤทธิ์ชะลอการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นจึงไม่ควรบริโภคมากเกินไป โดยเฉพาะบุคคลที่มีการผ่าตัดเป็นต้น พบกับสาระความรู้ได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตรงนี้ด้วย สวัสดีค่ะ